ขณะนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ชายแดนด้านภาคตะวันตกของประเทศไทย นั่นก็คืออำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ขณะนี้เดินทางมาถึงแถวแถวไซโยกนะครับ การจราจรในพื้นที่ค่อนข้างจะติดขัดนะครับบริเวณนี้นะครับ พอผ่านพ้นจากไซโยกก็จะไปแวะที่ถ้ำลิเจียถ้ำลิเจียนะครับก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าในอดีตเรื่องที่ทหารญี่ปุ่น ขนทองใส่โบกี้รถไฟไปซ่อนไว้ในพื้นที่ถ้ำลิเจีย ภาพบรรยากาศของถ้ำลิเจียจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อย่าอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้กันได้ไหมเดี๋ยวให้ตังค์
ไป เออยังไม่ต้องกว่าไม่ต้องกว่าหรอก
เนอะ
ทำไม
คือจะไปไปได้ดิไปก็ไปได้
มันไปไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะก็ขึ้นกันที่ฉันหน่อย
ไกลอยู่นี่แหละ
เออ
เออ
แล้วต้องปีนเขาไหม
ก็ปีหน่อย
นี่นี่หนึ่งก็คือไปไปได้
เออ
เออ
แล้วมีคนอยู่ข้างในไหม
ไปบ่
ไม่มี
อันนี้ครับไม่มีแล้วไม่นี่ไปลูกเกลไปไปอยู่นี่
เนี่ยลูกเก่งก็อยู่อยู่นี่ก็ได้ไปไปไม่ได้ไปไม่
เอออยู่ ใครอยู่นี่ก็ได้
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้ไปจอดไว้นี่เดี๋ยวจะไปคนเดียวนะขาไม่ดี
เออไม่ต้องกว่า
อ๋อไม่เป็นไร
จะจะไปถ่าย
หรอก
ไม่เป็นไรนั่นแหละ
คลิป
เออก็จะรู้นี่ไม่
เออไม่เป็นไร
เลย
ต้องกว่าเขาจะบอก
เออ
เออคือจะไปที่ไปก็ไปได้
พาไปได้ไหม
อ๋อคือไปนี่ก็ไปไปโอ้โหอยู่ไกลนี่ไงไม่ไม่ต้องกว่าแล้ว
เลย เออโอเคโอเค
เออ โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
อัน
这的，
อันนี้พูดกันยังเนาะ
เออไม่เป็นไรพี่น้องกัน
เออ เออพี่น้องก็จะรู้นี่
我
เออ
เออนั่นแหละ
我看我看带巴不在哈，
อ๋อเออได้ได้
ผู้
พูดภาษาไทยไม่ใช่ได้
คนไทยก็ไม่เปลี่ยนแล้วนี่นะ
อ๋อพูดได้ฟังฟังออกฟังออก
เออ เออเออพ่อโกนี่แหละเออ
อืมอันนี้เขาเรียกถ้ำอะไรถ้ำลิเจีย
ทำลิเจีย
เด็กจ้าคงเด็กจ้า
ทำลิเจีย
ที่เขามาขุดทองกัน
เออคนไทยอยู่นี่ไง
อ๋อมาคุยทอนกับมันไม่ได้
แต่ไม่มีเลยไม่มีทอง
ไม่มีครับเออ
ต้มกัน
โจไม่กันเออคนนั่นแหละ
<laughs> เออ
เราเลยย่าแค่
เออ
โอเค
เยอะแค่
อันนี้ก็คือจะไปไปอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือจะไปเนื้อไปไปก็ไปได้นี่เออนั่นคนนั่นแหละ
อืม อ๋อ ไม่น่ากลัว
ไม่ต้องกว่าหรอก
เลย
เออ
โอเค
กำลังกำลังก็ไม่ต้องกว่า
อืม
เออเนี่ยเออเนี่ยอบต
เนี่ย
กลับมาก็ไม่ต้องกว่า
เฮ้ยเนี่ย
อ๋อได้ได้
นั่นความมั่วซั่วนะ
เนาะ
อืม
อย่าพูดมั่วซั่วนะ
สองคน ผู้มียาสองคน
อย่านะ
อ
นี้แหละกำลัง
อย่าอืยู่
มอืม
สบายใจอย่าไม่ต้องกว่าหรอก
อยู่นะ
เออเออ
อย่าพูดมั่ว
เออนั่น
ได้ได้
ซั่วนะ
แหละเออ
ได้ได้ อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดินไปฝากรถไว้นี่
อย่าพูดมั่วซั่ว
อืม
ไม่เป็นไรนะ
ได้ดิ
เออโอเค
รถแต่ไม่เป็น
ไป คืออะไรยังไงไปไปไปได้
โอเค
เออ
ได้ได้จะไปแค่นี้แหละ
เออ ได้ไหมมา
ไปได้ ไปชมเพราะอยาก
เอ้ย
เพราะได้ยินได้ยินเขาเล่ามา
อยู่โอ้ใจก็
ไม่ใช่
แต่ไม่เคยเห็น
ไปอยู่คืออยู่คืออยู่คืออยู่นี่แหละไปคือคือบ่อยู่นี่เนาะ
ครับ
อยู่บ่อยู่เนาะคือกลับมาอยู่นี่ไง
อ๋อโอเค
เออก่อนหน้าแหละใช่ป่ะ
แล้วมันแปลอย่างเดียว
โอเค
ครับผมมาครับพี่เจ
โอเคครับ
เออโอเคครับเออ
นุชไปด้วยไหม นี้ก็ให้คุณลุงนะครับซึ่ง ดูแลพื้นที่อยู่แถบนี้
เออ
เป็นคนพาไป
เออ
นะครับ
พี่จะไปดิพี่จะไปดิ
ครับได้ได้ได้ครับ
ได้ครับพี่จะไปดิ
ครับ
เออ
ข้างหน้านี่เป็นพื้นที่
เออนั่นแหละ
ถ้ำลิเจียนะครับซึ่ง
เออคุณจะปื้
เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมีในตำนาน
เออก็จะรู้นี่ เออ
นะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยมา
อ่าไม่เคยมากดดูดิ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่
อืม
มีโอกาสได้เดินทางมานะครับ
เออเดี๋ยวจะมา
เดินไป
อยู่กันนี่ไงพี่
นมสิ
โอ้ ว่า
ทางนี้
เออคนนั่นแหละ
โอเค
อยู่สาลี
อืม
พี่จะไปยังไง
อ่าได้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 
เออพี่จะมา
ไปทางนี้
เออไปทางนี้
อืม เดินมาตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวรถมาถ่ายที่สะพานนี้เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวพี่ขึ้นไปถ่ายเอง
เออ เออนั่นแหละ
ใช่ยังไม่รู้เลย อยู่ทั้งหมด โอ้ย โอ้ยโอ้
เออ
ยเนาะ
ครับตอนนี้เอาขยับเข้ามาใกล้ๆสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตรงนี้
เออ
เสียงไม่ได้ยินเลย
ตรงนี้
เออ
ครับขณะนี้เราก็เดินทางมาถึง
เต็ม
ปากถ้ำลิเจีย
เออเดี๋ยวจ้าเอออยู่ลิ
นะครับ โดยมี
เออ
คุณลุงชาวกะเหรี่ยง
ดูซักเลีย
เขาพามา
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
บ้าบ้าบ้า
นะครับว่ามันมีอะไรเดี๋ยวเราไป ไปไปดู
เออไปดูที่
นะครับนานๆมา
เออคุณนามา
ก็อยากนำภาพให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ
เออ ใช่
ไปดูสิฮะ
เออ
ครับนี่ก็คือเอ่อเป็นสะพานเหล็ก
เออ เออ
เก่าแก่
นี่
นะครับ ลุงกะเหลี่ยงเขาก็พาไปพอดีวันนี้เขามีงานศพในหมู่บ้านนะครับ
เออ ครับผมมาครับ
ก็อาจจะพูดไทยไม่ชัดนะครับแต่ก็
ใช่
ยินดี
เออ
พามาว่าอย่างนั้นนะครับ
เนี่ย
นี่คือ
คนขับรถนะ
เป็นภาพ
เออ
ของ
เออ
เหมือนลักษณะ
นี่นะ
เป็นศาลเจ้า
เออสั่งเก้า
นะครับ
เออคนนั่นแหละ
นะครับก็ค่อนข้างจะ
โอ้โหโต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 
บรรยากาศข้างบน
เออ เออ
นะครับดูดูนะครับ
เออเนี่ยไปข้างบนนี่นะ เออ
ค่อนข้างจะสูงชันนะครับพี่น้อง
ตรงช้า เนี่ยไปคนละนี้
อ๋อต้องไปทางนี้
เออ
อ๋อ
ขึ้นไปทางนี้
ครับ
ไปอยู่ข้างบนนี่ไง
อ๋อ
โอเคนะครับ
อ่าโอเคโอเค
เออขึ้นมาขึ้นมา
โอเค อ่าขึ้นไป
เออขึ้นมา ไปใจป่ะไปไหวป่ะไปได้
อ่าไม่ไป
เออมาไปมาสองคนได้
สองคนนั้นไม่ไปให้ให้รอตรงนั้น นะครับอ่า
เออ
ให้ให้ทีมงานรออยู่ตรงนั้น
เออ
โอ้ พี่น้องมีบันไดนะครับมีบันไดค่อนข้างจะสูงชันนะครับ
เออ เนี่ยไป
ทางเข้าถ้ำลิเจียนะครับก็มีต้นไม้นะครับพวกกาฝากต้นไทร แล้วก็ต้นไม้ต่างๆ ปิดบังช่องทางเข้าถ้ำอยู่นะครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างจะวังเวงเหมือนกันนะครับพี่น้อง นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาหินชันมากครับพี่น้อง โอ้สูงชันมากครับพี่น้อง
เออนั่นแหละขึ้นมา
อ่ะขึ้นไปเลยเหรอ
เออขึ้นไปเลย
อ้าวได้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 
เออได้ไหม
ได้ได้ได้
เออ นะ
อ่าไปเลย
เออไปดิ
จัดไป
เออ แล้ว
ดูแล้วพี่น้องมันไม่มีทางหรอกที่
ไปอยู่อยู่เฉยๆนี่เออ
ว่า ทหารญี่ปุ่นเจ้าทองมาฝังไว้เนี่ยดูแล้วมันมันไม่น่าใช่พี่น้อง
เออไปดูสิเลย
ดูนะครับ
เออ
ดูแล้ว
อะไรอยู่ดูจะได้นี่
การจะแบกทองขนทองขึ้นมาที่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้อง
โอ้อันนี้เขาจะรู้แล้วนี่
นี่คือพักแรกเท่านั้นนะครับ
ไปป่ะ
ตอนนี้ขึ้นมา ครึ่งทางแล้ว
เออขึ้นแค่ก็จะรู้นี่
ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันพี่น้อง
โอ้ ก็จะรู้นะ
โอเค
ไปอยู่ขึ้นบนนี่นะ
โอเคครับโอเค
เออก็มา
ที่ใฝ่ฝันอยากจะ ขึ้นมานานแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับ
เออก็จะรู้นี่ขึ้นมา
อ่าขึ้นไปตามไป
โอ้โหไม่ต้องกลัวแล้ว
เออเจอลุงใจดีตามไปครับ
คนนั่นแหละ
โอเค
เออ
อึ๊บ
เนี่ยนี่ ไปได้ไหม ได้ไหม
ครับนี่คือบรรยากาศปากถ้ำ
เออนั่นแหละ
ลิเจียที่หลายคนหลายท่าน
เออก็จะรู้ให้นี่
เข้ามาค้นมาขุดหาทอง
เรานี่ เออนั่นแหละ
และเชื่อกันว่า
เออ
มันมีทองซ่อนอยู่ในถ้ำนะครับ
เออก็จะรู้นี่
สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ลูกขออนุญาต
เออ
ถ่ายทำคลิป
ค่ะ
ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี
เออ
ในกรุงเทพในพื้นที่ทั่วโลก
ค่ะ
ได้ชมกัน
เออ
ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ไปช่วยพี่
นี่คือบรรยากาศ
เออปัจจกาเออ
ของ ปากถ้ำ
เออปัทะ
ที่พี่น้อง
เออ
หลายคนหลายท่านที่สงสัยว่า
สงสัยว่า
ทหารญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่น
จะนำ ทองจำนวนมหาศาลเข้ามาซ่อนไว้เมื่อ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
เออครั้งที่สองนี่แหละ
วันนี้ผมก็มีโอกาสได้เข้ามา พิสูจน์นะครับ ซึ่งก็มีร่องรอยการขุด ภายในถ้ำค่อนข้างเยอะนะครับ
เออ
เนี่ยหลายคนเชื่อว่า
เออกูชื่อว่าข้าบัวอะไรผมไม่รู้เออเข้ามาเออ
เข้ามานะครับ แต่แต่จากภาพที่ผมได้เห็น
เห็นหน้าแหละ เออ
มันไม่น่าจะเป็นไปได้พี่น้อง
เออ
ถึงแม้ว่ามันจะมีถ้ำมีโพรง นะครับแต่ว่า มันเป็นโพรงเล็กโพรงน้อยแล้วหลายคนก็มุดลอดไป นะครับก็มีร่องรอยการขุดอยู่ นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำ ผนังถ้ำด้านบนนะครับก็เป็นหินงอกหินย้อย สลับซับซ้อน นะครับข้างล่างก็ค่อนข้างจะสลัวสลัว นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ตรงปากถ้ำนะครับ ก็เข้ามาดูภาพบรรยากาศจริงๆแล้วอยากจะมา เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็อยากจะมีโอกาสเดินทางมานะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสวันนี้เลิกงามยามดีนะครับก็บุกเข้ามาถึง ถ้ำลิเจีย ถ้ำในตำนานนะครับ ก็เป็นร่องรอยนะครับ ก็เข้ามาลึกๆให้เห็นนิดนึงนะครับ นะครับก็มีการขุด นะครับข้างในก็มืด
พี่จะไปบ่พี่ไปบ่
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องดูแค่นี้ก็พอ
เลิก
ครับ
ไม่จะไปไปไปได้
อ๋อเอาไว้โอเอาไว้โอกาสดีๆจะมารบกวนจะให้พามุดเข้าไป
เออก็จะรู้แล้วนี่ก็จะรู้แล้วนี่
เข้าไปได้ลึกไหมอ่ะ
เออไม่ไม่รู้ที่ไม่จะไปบ่
ไม่ไปไม่ไป
เอาไม่ไปนะแค่นี้ก็พอเออแค่นี้ก็พอละมั้ง
<laughs> โอเค โอเคโอเค
โอเคค่ะ
ไปกลับเรา
เปี้ยว
อปิโย
ครับ
อ๋อ
เออ
บ้านอยู่ที่นี่
บ้านอยู่ที่นี่เหล่จ้า
ปากถ้ำลิเจีย
เออเหล่จ้า
เป็นคนมอญ
เป็ดขโม
โอเค
เออเปี้ยว
โอเคขอบคุณมาก
เออ กันนอนจ้าก็ไม่ต้องกว่า
โอเค
เออต่อมอจ้าก็ไม่ต้องกว่าแล้วเข้าใจไหมผู้ช่วยผู้ช่วยจอจ้าก็ไม่ต้องกว่าเข้าใจป่ะเออ
อืมอืม โอเค ครับ ครับก็มาถึงแค่ปากถ้ำนะครับแค่นี้ก็ น่าจะพอสรุปได้นะครับว่า ถ้ำแห่งนี้มีตำนานจริงนะครับ ค่อยๆนะเดี๋ยวล้ม ค่อยๆเดิน ค่อยๆค่อยๆ ขาขึ้นก็หืดขึ้นคอขาลงค่อนข้างจะชันครับพี่น้อง
เออ
อ่าลุงเขาเดินลงไปก่อนแล้ว